สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะนำพา เอฟ ซี มาดูเหรียญแปลกนะครับ เอฟ ซี เหรียญแปลกที่วงการนะครับไม่เล่นหากันนะครับ ก็ต้องบอกว่าวงการไม่เล่นหากันนะครับ เน้นย้ำครับ แปลกแต่ไม่มีราคานั่นเอง ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิป อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือ เอฟ ซี เหรียญต่างๆนะครับ ที่ผมเจอเองนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมนะครับพบเจอเองนะครับ อ่า แต่มีบางเหรียญที่นะครับหลงมาแล้วก็ผมได้คัดไว้ เอฟ ซี อ่ะ มาเริ่มที่เหรียญแรกกันเลย เหรียญแรกครับผมต้องบอกว่าเหรียญสุดฮิตนะครับ คือเหรียญนี้ อ่า คืออะไร เหรียญขอบมนครับ เอฟ ซี นี่คือเหรียญที่หลายท่านได้สอบถามกันมาเยอะมากที่สุดว่า เนี่ย ขอบบนเนี่ยนะมีราคาไหมอ่า ถามผมนะครับ ผมก็บอกว่าขอบมนเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่ เกิดลักษณะนี้ขึ้นเนื่องจากว่าเหรียญนะครับ ไปตกอยู่ในเครื่องจักรหรือวัตถุอะไรต่างๆ แล้วก็ทำให้ขอบเหรียญเนี่ยหายไปนะครับ แต่เท่าที่ผมสอบถามนะครับ อ่า เพื่อนๆในวงการนะครับ ครูอาจารย์ทั้งหลายก็บอกว่าเหรียญน่าจะไปตกนะครับ อยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ อ่า เครื่องซักผ้า เวลาเรานะครับ ใช้จ่ายใช่ไหม เงินทอนต่างๆ เราก็ลืมเอาออกจากกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะครับ อ่า เมื่อเหรียญนะครับ ไม่ได้ถูกนำเอาออกก่อนซักนะครับ เหรียญเวลาเหรียญนะครับ ติดอยู่ในผ้าเวลาเครื่องซักผ้าทำงาน เหรียญก็จะกระเด็นหรือหลุดออกจากกระเป๋าใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะไปตกอยู่ในร่องของเครื่องนะครับ ทำให้นะครับเนี่ยเหรียญนะครับขอบเนี่ยนะครับ ไปนะครับเสียดสีกับโลหะนะครับ วัตถุต่างๆ เมื่อเสียดสีเป็นเวลานานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนนี้จะหายไปนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญขอบมนวงการยังไม่เล่นกันครับ อันนี้ตอบแบบฟันธงเลยนะครับ อ่า ผมจะตอบแบบชัดเจนเลยนะครับ จะไม่ตอบแบบว่า อ่า ให้ความหวังนะครับ คือไม่มีก็บอกว่าไม่มีเลยนะครับ ไม่เล่นกันนะครับ เอฟ ซี จะได้เข้าใจแล้วก็นะครับ รู้เรื่องเนาะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ครับ อันนี้คือเหรียญห้าบาท หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อ่า นี่คือเหรียญที่นะครับ จมหรือแช่น้ำนานหลายสิบปีนะครับ เหรียญนี้ได้จาก เอฟ ซี นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ่าวสักกลินส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ก็นะครับ ไม่ใช่เหรียญโลหะผิดเนื้อแต่ประการใด แต่เป็นเหรียญนะครับ นี่ แต่เป็นเหรียญที่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ แต่เป็นเหรียญที่นะครับ อยู่ในน้ำเกิดคราบเกิดสนิมนะครับ เกาะเหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ ถ้าเราเอาน้ำยาล้างนะครับ หรือใช้อะไรก็ได้ขูดออกนะครับ อ่ะ เหรียญก็จะเป็นปกติเหมือนกับแบบนี้แหละนะครับ นี่คือนะครับ ไม่ใช่เหรียญผิดเนื้อ ไม่มีราคานะครับ อ่า ไม่มีราคาเกินไปกว่าหน้าเหรียญ ต่อไปครับเหรียญสองขอบที่ถามผมมาอีกฮิตเหมือนกันก็คือนะครับนี่ครับ เหรียญสองขอบ เอฟ ซี นะครับเหรียญสองขอบก็นะครับเป็นเหรียญที่ ถือว่าแปลกเหมือนกันนะนะครับแปลกเหมือนกันนะครับอ่าสาเหตุจริงๆเนี่ยไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับนี่นะครับขอบเห็นไหมขอบนะครับเหรียญสองขอบนะครับนี่สองขอบแบบนี้อ่า เอฟ ซี นี่ครับนี่นะครับ และนะครับเหรียญสองขอบแบบนี้ถามว่ามีราคาในวงการไหมไม่มีครับ วงการไม่เล่นกันครับไม่เล่นกันนะครับไม่แปลกพอที่จะเป็นราคานั่นเองต้องบอกแบบนี้เลยครับอ่านะครับนี่คือเหรียญนะครับยังไม่แปลกถึงขนาดว่าซื้อขายกันได้อ่านะครับผมถัดไปครับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเหรียญนี้แล้วกัน เหรียญห้าบาทนะครับถ้าสังเกตดีๆครับ ตรงขอบนิกเกิลนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ด้าน ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับอ่าขอบนิกเกิลนะครับ จะจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับอ่านอกจากไส้ทองแดงเห็นไหมครับนี่ครับ ยื่นเกินลงมานะครับนี่นะครับนี่ครับนี่นะครับ ตรงส่วนที่เป็นนะครับอ่าขอบที่เป็นทองแดงเนี่ยนะครับ จะนะครับ เห็นไหมครับนี่ จะจะมีพื้นที่นะครับที่ต่ำกว่านะครับเห็นไหมขอบที่เป็นนิกเกิลอ่าเห็นไหมเหมือนกับว่าเหรียญนี้ครับโดนทับมายังไงอย่างนั้นนะครับผมและก็ส่วนเนี้ยที่เป็นนิกเกิลนะครับยื่นออกมานะครับนิดนึงนะครับเหรียญนี้ก็ไม่แปลกครับไม่แปลกนะครับผมเป็นเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ อ่าถัดไปครับผมเหรียญ ศึกประเภทต่อไปก็คือเหรียญนี้ครับเห็นไหมนะครับนี่นะครับ อ่ะเอาสองเหรียญแล้วกันลักษณะคล้ายๆกัน เหรียญสิบบาทนะครับแบบพระเศียรใหญ่กับเหรียญสองบาทนะครับอ่าของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเห็นส่วนนี้ไหมครับส่วนตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับส่วนตรงกลางรูปจะหายไปเห็นไหมครับรูปจะหายไปนี้นะครับแปลกไหมแปลกครับแต่เป็นเหรียญที่เกิดขึ้นเนื่องจากเสียดสีกับวัตถุหรือโลหะอะไรทำให้นะครับส่วนที่ไม่เห็นนี่หายไปนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับไม่แปลกนะครับเป็นเหรียญที่ไม่แปลกนะหรือแปลกแต่ก็ไม่มีราคาเล่นกันนะครับในวงการนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้วกันเนาะนะครับมาดูเหรียญแหว่งนะครับเหรียญแหว่ง เหรียญแหว่งครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่เหรียญแหว่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญแหว่งเนี่ยก็ไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับบางก็บอกว่าอาจเกิดขึ้นเนื่องจากนะครับอ่า มีการตัด ตัดมีการผลิตตั้งแต่แรกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะเหรียญแหว่งใช่ไหมครับนี่เหรียญแหว่งนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับอ่ะ บางคนก็บอกว่าอาจจะมีการตัดมาอาจจะไปตัดอะไรภายหลังนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ต้องบอกว่าเจริญครับ เอฟ เอฟ ซี เจริญนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับนี่นี่นี่ครับเห็นไหม ตัดออกนะครับ ตรงนี้แหว่งไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับ ก็ไม่มีราคาเล่นกันในวงการนะครับ F F C นะครับอันนี้ผมเจอเองนะครับผมผมไม่ได้ซื้อมาครับเหรียญไหนผมบอกว่าซื้อผมก็ซื้อครับอ่ะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับยังไงถ้ามีอะไรข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เกี่ยวกับเหรียญที่วงการเล่นกันเดี๋ยวผมจะนำมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ